ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยกลำเพลิน Official ตอนนี้ 1 ทุ่มครับผม ทันได้ซื้ออาหารอยู่ ทันได้ซื้ออาหารอยู่ได้เวลาทุ่มหนึ่ง คุณครูเพิ่นเอิ้นขึ้นไปซ้อมแล้ว เซตบีและชะนี เพลงพี่อ๋อมแอ๋มนะครับ เอาสิไปรอซื้ออาหารบ่นี่
ไปจัง
บ่ซื้อบ่ได้บ่มีแนวกิน
แม่โลด
ไปเลย
คนหนูนะคนหนูแน่
พระเอกโลโก้ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านเหล่าหล่อนะครับ อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด บัตร 120 บาทนะครับ บัตรหน้างาน บัตรราคาหน้างานวันนี้ 120ครับ เป็นราคามาตรฐาน ตามภาคอีสานครับ สวัสดีครับ พี่ออสสวัสดีครับ
อย่ามาจับข้างหนู อู้ฉันหัวมีร้านโทรศัพท์อีกแล้วเปลี่ยนมาเปลี่ยนฟิล์มเลยดิ บ่ยางหรอก
อุ้ยมันย่างบ่ได้เนาะมันร้อนแดด เข้าเซเว่นได้แต่ขนม มันบ่มีหยังมันมีแต่ลูกชิ้น
มันก็ส้มตำอีกแล้วบ่เฮา
ร้านค้าหน้างานนะครับผม
ตำปลา
ข้าวเหนียวมะม่วง
ลูกตัวเท่าไหร่ค่ะ เอาไปผู้ใดดิ
มาหมุนดีแท้ อิหยัง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางเข้าหน้างานครับผม
พี่โอ๊ต
หมาเตี้ย บัตร120 บาทนะครับผม ห้ามทะเลาะวิวาทในงานฝ่าฝืนปรับ 400,000 บาท ดำเนินคดีตามกฎหมาย โรงเรียนประถมศึกษานะครับพี่น้องสพทนะฮะ โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ บรรยากาศสดๆหน้างานณที่ขายบัตรนะครับผม มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกจราจรนะครับ
จะถึงแล้วจะถึงแล้วไม่ถึงสักที
ซื้อตำบักถั่วบ่
ฝากถึงพี่แบงค์นะคะ
ตำปลา
ตำปลาบ่
ตำปลาตำปู
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไม่ถึงสักทีไม่ได้มากับมาคำคำมาเห็นหลังคำแถจังมานอนอยู่พุ่นโลดเขาให้เขางาน4 โมงแลงค่ะบ่แม่นทุ่มหนึ่ง
มื้อแลงง่ายเต้นด่วนครอบครัวเราจะเริ่มแตกแยกมื้อแลง
แอนเพราะว่ามาคำ
มาคำ
แล้วก็เวลาไปกับฝ่าฟ้าว ฝ่าวไปหยัง
เออ นี่
จมแล้วหนึ่ง
อดทนมาหลายวันแล้วนะ
เออ นี่วันนี้ขอสักวัน
ขอสักวันฝากถึงพี่แบงค์ให้มาดูด้วย
เอ้ยแท็กพี่แบงค์
ปักหมุดไปส่องพี่แบงค์เลย
แท็กแฝดอันตรายแท็กแฝดผู้น้องเนาะเนาะก็แตกแตก
เนี่ยรู้มัน
กระสร้างเขามาคำกระสร้างแล้วเขา <laughs> พนักงานแต่ง
แม่อยู่ใส่
พนักงานแต่งหน้าซาเนี่ยนะ
เออ
เดี๋ยวก็หน้าดำคล้ำเครียดเด้
เออ
โอ้แต่ว่ามื้อนี้ก็มีซ้อมนี่หว่า
นั่นตัวเฝ้าไปกินข้าวเฝ้า
ทันได้กินข้าวทันได้เฮ็ดหยังเลยเพิ่งอาบน้ำแล้ว
ท่านคือเก่าค่ะ
ช่างคือเก่าค่ะไม่มีอะไรไม่ทันค่ะ
ไม่มีอะไรที่บอมไม่ทัน
แม่นแล้วบอมเนาะ
โอ้ตายแล้วเล็บเล็บเล็บเขาซิบริบริบซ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 ิบ ว้าย เจ้าบาทค่ะ มาแม่
แม่หนูสแกน
โอ้ยหลายคักเนาะ
บ่หลายแม่
สแกนบ่ได้แม่แม่เน็ตบ่มี
ปลาหมึกคือเป็นตากินแท้
หลายเท่าไรกะค่ะ
เนี่ยค่ะกับที่แม่อยู่
ได้แล้ว
กินน้ำเย็นหลายแม่ละเจ็บลิ้นหัวในไม่ล่ำ
เอาข้าวเหนียวบักม่วงนำแหน่
เอาอย่างเราคือบ่บอกฉันน่ะ มาแม่ใจเงินสดบ่ต้องไปสแกนดอก
บักม่วงมาเป็นตะหวานค่ะแท้
หวานหวานอยู่จ้าว่าซั่น หวานเข้ามากหวาน
หวานนั่นล่ะมันแซ่บ
โอ้ยมันสมๆมันจังแซ่บ
อ้าวก็คนมักส้มก็ อันนี้คนมักหวานเนาะ บ่ถ้ากินกับข้าวมันต้องหวานหวาน
อืมเอาจักอันอันหนึงบอก
ถ้ากิน อันหนึ่งครับ
อันหนึงหรือสองอัน
เอาแต่ผมกินผู้เดียวก็อันหนึ่งแล้วแม่สิกินบ่
บ่รู้ว่าคำตอบบ่มีตอนนี้คือดึกๆมากผมมันค่อยหิว เอาไปสองอันจบ แล้วเราต้องรีบเข้าหลังเวทีข้างนอกเปล่าไปด่าได้หน่อยสองตัวนี่
ใส่ถุงแล้วจ้ะ
ใส่ถุงคอโฟมครับ
แม่ถ้าแหลนนี่เขาก็ไปเลย
แม่นแม่น ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคครับผม
เพราะว่าเขามีป้าแล้ว
เสร็จแล้วครับเดี๋ยว เข้าหลังเวทีก่อนครับพี่น้องครับ
ไปโจกเขาเด้อพี่เด้อ
โอ้ย ไม่
เขาอยู่ครัวแหม่แต่ปัญหามีกินแซ่บ
เดี๋ยวเข้าหลังเวทีไป เตรียมของไปกินข้าวแล้วก็ เขามีนัดซ้อมนำนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ